รู้แค่นี้สอบเข้าม สี่ ได้ ข้อที่ สามสิบสาม ในเรื่องของการหาค่าตัวเลขแบบนี้ด้วยวิธีพหุนามทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โหนะฮะข้อนี้ จัดว่าเด่นนะฮะออกข้อสอบม สี่ ทุกปีเลยนะฮะแนวนี้ วิธีการนะครับเห็นสังเกตไหมเห็นไหมครับว่าไอ้สองพันยี่สิบห้าใช่ไหมยกกำลังสอง สองพันยี่สิบเจ็ดกำลังสอง สองพันยี่สิบเอ็ดกำลังสองโหตัวเลขเยอะมากเลย เราจะไปคูณกันสองครั้งแล้วก็มาบวกกันใช่ไหมฮะโอ้โห เออเวลาทำในห้องสอบทำไม่ทันแน่นอน วิธีการก็คือ หาตัวเลขที่น้อยที่สุด แล้วสมมุติเป็นตัวแปร A หรือตัวแปร K ก็ได้อาสมมติว่าเป็นตัวแปรเอาเป็นตัวแปร A แล้วกันนะฮะมันมี K แล้วนี่นะ A เท่ากับสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ แสดงว่าไอ้ สองพันยี่สิบเจ็ดก็น่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็น A บวกอะไรบวกอีกหกนะได้สองพันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ แล้วสองพันยี่สิบห้าก็น่าจะเป็นอะไรครับสองพันยี่สิบห้าก็น่าจะบวกอีกสี่นะครับก็ A บวกสี่ไปนะครับ โอเค เอ๊แต่ว่าแต่ว่ามันมี สี่พัน อยู่ เอ่อ สี่พัน น่าจะเป็นสองเท่าหรือเปล่าถ้า สอง เอ เป็นเท่าไหร่ถ้า สอง เอ ก็ ก็เป็นเอ่อ สี่พัน เท่าไหร่เอาสองคูณเนาะ สี่พัน กับอีกสี่ สอง อืมยังไม่ถึงอ่ะ อันนี้สี่เก้าอันนี้สี่สองก็บวกอีกเท่าไหร่ฮะบวกอีกเจ็ดแล้วกันนะฮะกลายเป็นสองพันสี่สิบเก้านะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าเป็นตัวแปรซะนะฮะนั้น k ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็สองพันยี่สิบห้าก็คือ a บวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ แล้วก็ลบกับอันนี้ก็เป็นลบอะไร สอง เอ บวกเจ็ดนะฮะตรงนี้นะ สี่พันสี่สิบเก้า สอง เอ บวกเจ็ดหารด้วยอะไรครับ หารด้วยสองพันยี่สิบเจ็ดก็คือ a บวกหกยกกำลังสองนะครับ บวกกับสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดก็คือ a เฉยๆยกกำลังสองแล้วลบสิบแปดไปอือหือ เป็นไงเริ่มดีขึ้นไหมดีกว่าคิดเลขเป็นล้านใช่ไหม <laughs> เยอะจริงนะฮะ อ่ะก็ใช้ผลบวกกำลังสองนะครับ ใช้สูตรว่าหน้าบวกหลังกำลังสองมีสูตรว่า หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจัดไปสูตรนี้นะครับ โอเคหน้าคือ a หลังคือสี่นะครับก็เป็น a กำลังสอง สองหน้าหลังสองคูณหน้าคือคูณ a คูณหลังก็คือสี่ บวกหลังกำลังสองก็สี่กำลังสอง ลบกระจายเข้าไปก็เป็นลบ สอง เอ แล้วก็บวกคูณลบได้ลบเจ็ด หารด้วยอะไรครับ อันนี้มันเดิมครับ หน้าคือ a หลังคือหก หน้ากำลังสอง a กำลังสองบวกสองคูณหน้าคือ a คูณหลังคือหก บวกหลังก็คือหกยกกำลังสองไปนะครับ ได้เท่าไหร่ฮะเอ่อแล้วก็บวกกับ a กำลังสองลบกับสิบแปด อ่าจัดเป็นตัวแปรจะง่ายครับ เพราะมันสั้นดีนะฮะ ไม่ต้องไปคิดเลขเยอะนะฮะ อันนี้สอง สี่เป็นแปด แปดลบสองเหลือหก a ครับนะอันนี้สิบหกใช่ไหมสิบหกลบกับเจ็ดก็จะกลายเป็นเลขอะไรครับ กลายเป็นเลขบวกเก้านั่น นะฮะ แล้วก็ได้ a กำลังสอง a กำลังสองบวก a กำลังสองได้สอง a กำลังสองตัดแล้วนะเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็กลายเป็นสิบสอง a อันนี้หก สาม หก สาม หกลบสิบแปดเหลือสิบแปดไปนะครับ โอเคนะฮะ แล้วไงต่อครับ อืม อ๋อ นี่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 ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันสามารถดึงตัวร่วมได้ดึงสองมาก่อนได้ a นะสองคูณอะไรได้สิบหก เอ่อสองคูณอะไรได้สิบสองก็ได้หกครับนะ สองคูณอะไรได้สิบแปดตอบเก้าไป เฮ้ย เหมือนกันว่า เหมือนกันว่า <laughs> a กำลังสองบวก หก a กับ a กำลังสองบวก หก a เหมือนกันนะตัดกันไปเปี้ยงข้างบนเหลือหนึ่งส่วนสองไป โอ้โหฉะนั้นข้อนี้ แปด เค ลบกับเก้าตอบอะไรครับ แปด เค เค คือหนึ่งส่วนสองลบกับเก้า อ่าก็เอาสองตัดเหลือสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ลบเก้างั้นข้อนี้เลยตอบอะไรครับลบห้าไปนั่นเอง โอเค จบ